ไปดูบรรยากาศของพระกับโยมที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ ช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวเพื่อสืบสานประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานค่ะ โดยที่แปลงนาสาธิตตำบลทับสวาย อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ทางด้านพันจ่าอากาศโทสมพงษ์หมั่นสาร นายอำเภอห้วยแถลง ได้จัดให้มีกิจกรรมขอขมาพระแม่โพธิ์ศพ และกิจกรรมลงแขกเกี่ยวรวงข้าวมงคล เพื่อสืบทอดกิจกรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เกี่ยวกับการทำนาและการทำเกษตรกรรมรวมถึงสร้างความเป็นสิริมงคล สร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชน ซึ่งก็เป็นไปตามหลักบวร นั่นก็คือบ้าน วัด ราชการ ทั้งนี้เพื่อเป็นการนำรวงข้าวที่เกี่ยวแล้ว ไปใช้ในการจัดทำปราสาทรวงข้าว ในประเพณีกุ้มข้าวใหญ่ของตำบลทับสวาย ประจำปี 2568 ส่วนข้าวที่เหลือจะนำไปบริจาคให้ประชาชนที่ขัดสน รวมถึงจะคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ดีเพื่อนำไปปลูกในปีถัดไป อีกทั้งยังเป็นการเฉลิมฉลองการครบรอบ การก่อตั้งตำบลทับสวาย ที่จะครบรอบ 100 ปี ในปี 2568 ที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่งก่อนที่จะมีการลงแขกเกี่ยวข้าวนั้น ทางด้านนายสิทธิชัยลวกไทยสงฆ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับสวาย พร้อมกับหมอพราหมณ์ ได้ประกอบพิธีไหว้พระแม่โพธิ์ศพ เพราะว่าพระแม่โพธิ์ศพนั้นเป็นเทพีที่อยู่กลางท้องทุ่งนา เป็นผู้ทรงอานุภาพ ช่วยชุบช่วยชีวิตมนุษย์ให้มีน้ำมีนวลผิวพรรณผ่องใส ช่วยให้อิ่มท้อง เพิ่มพลังให้มนุษย์มีเรี่ยวแรงด้วยเมล็ดพันธุ์ข้าว จึงเป็นความเชื่อที่ชาวบ้านได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานหลายปี นอกจากนี้การลงแขกเกี่ยวข้าวยังทำให้เกิดวัฒนธรรมในการช่วยกันทำงานแก่เพื่อนบ้านโดยวิธีนี้ไม่คิดมูลค่าและเป็นการช่วยกันด้วยความเต็มใจเต็มกำลังของแต่ละคนค่ะ ดังนั้นการลงแขกจึงเป็นกิจกรรมทางสังคมในหมู่บ้านที่ได้มาร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือเพื่อนบ้าน บ่งบอกถึงความมีจิตใจอันงดงามที่คอยให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยความเอื้ออาทรต่อกันอีกทั้งยังเป็นการลดต้นทุนในการจ้างแรงงาน จนกลายเป็นประเพณีประจำท้องถิ่นที่คนไทยสืบทอดต่อมา สมควรแก่การอนุรักษ์ และส่งเสริมให้ดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของชาวอีสานสืบไปค่ะ